สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว มื้อนี้คลิปตกปลาเบิดครับ บัดนี้สิเอาคลิปให้ความรู้มาแทนครับผม การแก้ไขปัญหาหลงกดเซลชั่นเบิดอายุครับผม ผมเคยกดไปแล้วครับรอบหนึ่ง ไปกดรัวๆๆ แล้วมันเด้งขึ้นเซลชั่นเบิดอายุมานะครับ ไปหลงกดคอนเฟิร์มนะครับ แอปเด้งออกครับผม เข้าแอปใหม่ก็บ่ได้ ให้เปลี่ยนรหัสอยู่นั่นแหละ ผมก็ไปเบิ่งในยูทูบนะครับ ว่าแก้ปัญหาจั่งใด เขาก็บอกว่าให้เข้าไปลบแอป ลบนั่นลบนี่ออกนะครับ ผมลองมาแล้วครับ บ่ได้ครับ มันสิเป็นคือคลิปข้างหลังผมนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยครับ ลงใหม่จนไปฮอดฟิชคาว พอกดฟิชคาวไปปุ๊บ เป็นการเชื่อมต่อขาดหาย เป็นจอสีฟ้า เข้าบ่ได้นะครับ แล้วผมไปเบิ่งอีกนะครับ มีพี่เพิ่นแนะนำมาว่า ให้ไปล็อกอินเฟซบุ๊กผ่านกูเกิลนะครับ ให้เฮาไปเข้ากูเกิลครับ แล้วเฮาก็เสิร์ชเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็เข้าไปล็อกอินเฟซบุ๊กใหม่นะครับ ก็คือใส่อีเมลเฮา ใส่พาสเวิร์ดเฮาเข้าไปใหม่ครับ แล้วก็กดเข้าระบบไปนะครับ มันสิขึ้นให้เฮานะครับ รอกรอกรหัส OTP นะครับ จากอีเมล หรือว่าสิเป็นจากเบอร์โทรของเฮานะครับ เขาสิส่งข้อความเข้ามาให้นะครับ ให้เฮาเข้าไปนะครับ เข้าไปแก้ไขนะครับ พอเฮากรอกรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็สิโหลดพักหนึ่ง แล้วก็สิให้เฮาเข้าหน้าฟิชคาว